โอ้ มือกูอยู่
อืม มันไม่ได้ใส่สองมือ
อืม
สบายดีสบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองเอื้อยน้องสาวลาวคำม่วนมื้อนี้อันบ่เห็นน้องตุ้ยแล้วเนาะเพราะว่าอันสาวใต้เนาะเออเพราะว่าอันได้ยินอันเขาน้าบ่าวน้าสาวเขาว่าให้ให้เว้าว่าสาวใต้สาวตู่เอาเนาะมื้อนี้สาวใต้สิพาไปเฮือนเจ๊อินอาหารทะเลสดเนาะเพราะว่าเพิ่นจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละเพิ่นสิแกงหน่อไม้สู่กินบ่หรือว่าแนวใดเพิ่นบอกให้เก็บใบย่านางเนาะอันทุกคนก็สิคิดฮอดน้องตู้เนาะน้องตู้ก็ได้ค่าอีกแล้ว <laughs> มื้อนี้ อันฮอดมื้อที่เพิ่นอันไปล้างกระตุกเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ไปกันซั้นก็บ่รอช้าแต่สิเก็บยานางเพราะว่าเอื้อยอินท่าอยู่เนาะไปเจ๊อินโอ้โธ่ใบยะนางก็ใบใหญ่เลยนี่โอ้ใส่ถุงมีแต่ใบใหญ่ๆเลยนี่ใบยะนางน้องตู่ปลูกไว้เด้นี่น้องตู่กับอีแม่ปลูกไว้ตายมาลักเอาเยอะมากเอาอีกจักหน่อยหนึ่งซะเออเออเอาเก็บอีกครบทุกคนโอ้ยนี่นะเราก็ได้นี้ได้พอสมมาสมควรแล้วไปไปเฮือนเจอินกันเลยแต่สิได้ขี่รถไปเพราะว่ามันมันไกลเติบเนาะประมาณจักลักวะประมาณลักหนึ่งนี่แหละไป อ่ะทุกคนวันนี้ก็อันก่อนเฮาสิไปเฮือนอันเอื้อยอินเนาะต่ายก็ได้แวะซื้อน้ำปั่นนี่น้ำปั่นแล้วก็ต่ายก็สิเข้าไปซื้อตำอ่าเข้าเข้าไปซื้อตำอยู่ในเพราะว่าอันต่ายสิซื้อตำไปกินนำเอื้อยอินเพิ่นเนาะแล้วก็นี้น้ำปั่นของต้อนของเพิ่นเจ๊อินอาหารทะเลสดไปเข้าไปในไปซื้อตำได้แล้วได้แล้วอ่าทุกคนมันก็จะเป็นร้านตำนี่ อ่าทุกคนวันนี้ก็ต่อยก็นั่งท่าเนาะเพราะว่าอันเจ้าของร้านเพิ่นสั่งแล้ว สั่งตำตีน ไปให้เจ๊อิน อาหารทะเลสดกินเนาะกับน้ำปั่นอืมเราก็นั่งท่านั่งท่าเพิ่นอัน เพื่อเจ้าของร้านเพิ่นตำแล้วอ้าวมาทุกคนวันนี้ก็ไต่ก็มาฮอดเฮือนอันเจ๊อินอาหารทะเลสดแล้วเนาะไต่ก็สิได้เข้าไปในเนาะไปนำมาอ่า นี่ก็จะเป็นเฮือนเพิ่นเนาะไต่ก็สิได้นำเข้าไปในเลย นี่ นี่ก็จะเป็นกล่องโฟมอาหารทะเลเพิ่นเนาะทุกคนเนาะนี่ ไปกันเลย นี่เนาะทุกคนก่อนจะไปผ่านอันฮอดอันเจ๊อินอาหารทะเลสดเราต้องได้ล้างใบย่านางไปหาเพิ่นก่อนเพราะว่าแต่ก็รู้ชะตากรรมอยู่แล้วเนาะต้องได้ย่องนะเราจะล้างสองน้ำเนาะนี่ถอกออกนี่ต้องน้ำเปิดใส่ต่อนี่นำใบย่านางมาแล้ว แล้วก็เห็นเอ้ยย่อยเจ้าเห็นอย่าง เสียบเอ็นเอ้ยอินไปใส่
ไปขายเครื่อง
นี่ เอ้ยย่อย ตื่นเนาะมันตื่น นี่ก็เป็นหน่อไม้ต้ม เจอินเพิ่นว่า อ่ามาทุกคนวันนี้ก็เฮาเพื่อทาน <laughs> เจ๊อินอ่ะนั่นเลยสดเฮาก็มาอันเสียบจำเอ็นท่าเนาะท่าเพิ่นอ่ะยับเข้ามาใกล้ๆแน่นี่ยับเข้ามา <laughs> ยับเข้ามาเออ
เดี๋ยวมาถาม
นี่
จำเห็นได้นะ
จำเอ็นเป็นไส้ไส้บนไส้หยังนั่นแหละเอาก็
อุ้ย ใส่งัว
เออใส่งัวใส่งัวเสียบท่าเพิ่นหันนะมียกมีใหญ่
อืมบ่มีพันถ่ายเอาเดียวนี่
ผมก็ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
พอแล้วนะ
บีเบิ้ล
ให้เจ้าหมาเนี่ย
นี่ก็จะเป็นเอ็นเอ็นงัวแล้วก็สิเสียบแบบนี้
ใส่งัวใส่
นี
อืม
งัว ขายไม้ละสี่บาทเป็นของเงินไทย
่ ขั้นขั้นขายก็ไม้ละสี่บาทเด้อทุกคนนี่
เพิ่นได้
ขายไม้ละไม้
แต่จากว่าเงินของเงินไทยเนาะ
ขายไม้ละไม้ทุกคนเยอะไม้ละไม้
อ่ะเฮาก็สิเสียบต่อไปเนาะ
ได้
เพราะน่ะแกงหน่อไม้ก็เป็นตาแซ่บขนาดเลย
ยังพันโพดสาว
ยังพันพดซ้ำ
ซีกระดูกดีๆเลย แกงหน่อไม้ใส่กุ้งเหรอ อืมแกงไม้ใส่กุ้ง
แกงหน่อไม้ใส่กุ้ง
เวียดพากิน
เอาพระถามันพดซะเนาะ
แม่อะไรเวียดพากินแกงหน่อไม้ใส่กุ้งอีห่า
มาทุกคนวันนี้ก็จ้ามจ้ามใส่งัวกำลังสิแล้วแล้วนี้
โอ้ย เบาหลายหัวเราเขาแจ้งเอาไว้แล้วพอแห้ง
นี่ ใส่กระจ้ามได้ได้หลายเติบแล้วเพื่อท่าอันเจอินอาหารทะเลสดกับโบมาจักเถื่อเพราะว่าเพิ่นยังคาเนาะ
ไม่บ้ามเราบ้ามเราแล้ว
เสียบไปนี่แหละเนี่ยแกงหน้ำไม้ยังก็กินจนแล้วแล้วกับเอ้ยเอ้ยคนงามเพิ่นนี้
แม่นบ่
เอ้ยคนงามของเราเนาะ
แล้วกิน
มาทุกคนวันนี้ก็
มันเป็นหยัง
ใต้ก็นี้จ้ามไกด์สิแล้วแล้วยังยังเหลือหลายเติบแล้วก็
เอาบ่เออพอดีเราบ่ได้สั่งเครื่อง มื้อได้สะแลน
ตัวนี้ก็ตัวตัวจ้ามแล้วแล้วนี้
มื้อได้สะแลน
จ้ามเพื่อท่าอันเจอินอาหารทะเลสดกับโบมาจักเถื่อเนาะเพิ่นไปเอาเครื่อง
อ่ะคืออันนั้นซะ
แกงหน้ำไม้ก็จนนี้จนหมดแล้วนี่ <laughs> แกงหน่อไม้มันโคตรแห้งก็หมดแล้ว มีแต่สิได้จ้ามอันนี้ท่าเพิ่นเพื่อท่าเพิ่นมาเนาะว่าเพิ่นค่าเวียเอามาฮอตบัดนี้ก็
เป็นภาษา เป็นภาษาเฮา
ใต้ก็ภาพมันบ่อยากชัดเจนมันหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
บ่มันเป็นหยัง
สำหรับมื้อนี้ก็โอ้ยอย่าลืมเนาะก่อนที่จากกันไปอย่าลืม
เบิ่งเขาสิถามก่อนว่าเขาเป็นหยัง
กดไลค์กดแชร์กดติดตามสอยน้องสาวลาวคำม่วนเฮาเพื่อมีกำลังใจเช็ดคลิปต่อๆไปสำหรับมื้อนี้ขอขอบใจบ๊ายบาย
เออเออ เออเออเอา